เออเขาเรียกว่าอะไรความเฮฮามันหายไปถ้าเกิดสมมติว่า
บางคนติดตามเราอย่างเงี้ยถ้าเราหายไปมันก็เหมือนทิ้งเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย
คนที่ด่ามึงนะคือคนที่เชื่อมั่นในว่ามึงจะทำได้
อันนี้คือพี่เมย์ห้ามบอกพี่อยู่นะ บอกพี่เมย์ดีไหมวะคือ กราบสวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันของทุกๆกี่เดือนวะกี่ 4-5 เดือนที่จะต้องมาตรวจเลือดแต่ว่าผมตรวจเลือดไปตั้งแต่3วันที่แล้ววันนี้มาฟังผลเนี่ยรอยยังอยู่ รอยตรวจเลือดยังอยู่เลยแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นศูนย์ผู้ป่วยฉุกเฉินโรคหัวใจ <coughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปฟังผลเลือดว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ก็ไม่สบายด้วยนะมาคนเดียวด้วยวันนี้ไปทุกคนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งจะเข้าไปหาคุณหมอก่อนว่าไอหัวใจของเราเนี่ยมันยังสามารถรับอะไรได้อีกหรือเปล่าอยู่หน้า นี่ละเราจะขึ้นไปข้างบนคือเหมือนบ้านหลังที่2ไปแล้วอะต้องมาโรงพยาบาลนะครับปกติจะคนในสตูพี่ก๊อตอะไรเงี้ยพามาแต่ว่าวันนี้เขาไม่ว่างกันก็เลยต้องมาคนเดียวระหว่างนี้ระหว่างที่รอฟังผลปื๊ดก็ขายเสื้อ
เฮ้ยชาวไฮฮาร์ดได้เวลารวมตัว
เสื้อยืดซีซั่น1ของอูจุน
ตอนนี้เปิดให้ pre-order แล้วนะ
มี2สีให้เลือกระหว่างดำทมิฬและขาวนวล
ในราคาเพียง 490 บาทแต่เนื้อผ้าโคตรดี
สั่งก่อนได้ก่อนรายละเอียดอยู่ที่ description เลยจำเอาไว้คุณเกิดในยุค hi-end
โอเค ตอนนี้ก็ ฟังผลมาเรียบร้อยแล้วผลเลือด เมื่อ3วันที่แล้วที่เราไป เอาเลือดให้เขาไปตรวจมาหมอเขาบอกว่า เอาทีละส่วนนะของผมอะมีอยู่2โรค2ส่วนก็คือไทรอยด์ กับ หัวใจนี่แหละเอาไทรอยด์ก่อนเขาบอกว่าไทรอยด์อะ ตอนแรกอะ เปอร์เซ็นต์อะมันมีนิดเดียวมันยังไม่อันตรายมากแต่ตอนนี้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้วมันก็ อันตรายมากขึ้นอะไทรอยด์คืออะไรไทรอยด์ ก็คือไทรอยด์ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะต้องไป search หาเอาอะก็คือประเด็นคือ โรคไทรอยด์เนี่ย ตรงเนี้ย ของผมเนี่ยมันจะมีต่อมๆขึ้นมามันก็คือไทรอยด์นั่นแหละ ก็เพิ่มมากขึ้นสำหรับการตรวจเลือดในครั้งนี้ส่วนหัวใจก็อยู่ในขั้นที่ยังไม่อันตรายมากแต่ว่าหมอเตือนว่า หมอก็ถามผมเลยนะว่าทำงานอะไรผมก็บอกไปว่าผมเป็น creator ทำงาน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็แบบจะมีแบบเล่นนู่นเล่นนี่ไปบ้างอะไรเงี้ยหมอก็แนะนำว่าถ้า ไม่อยากให้มันอันตรายไปมากกว่านี้ ถ้าใช่เอาเป็นรถอะไรวะ ถ้า ไม่อยากให้มันส่งผลกระทบต่อร่างกายเราอะไรอย่างก็อยากจะให้เลิกทำงานเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ซะเพราะว่ามันใช้แรงเยอะมันใช้ energy เยอะมันใช้การหายใจเยอะหมอก็บอกว่าถ้าเลิกไม่ได้ก็อาจจะลดลงมาอะไรอย่างนี้ผมก็เอออตามหมอไปนะผมก็ไม่ได้พูดอะไรแต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกหมอว่าคือมันหยุดไม่ได้เว้ยไอ้งานอะไรแบบเนี้ยมันหยุดไม่ได้เพราะว่าหน้าที่ของผมก็คือทำคอนเทนต์ขึ้นมา สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนให้ทุกคนดูถ้าผมหยุดไปแล้วทุกคนจะดูอะไรนึกออกไหม คือน้องๆบางคนเขารอที่จะดูคลิปช่องพวกเราช่อง hi-end อยู่ดูคลิปผมอยู่บางคนผมเห็นเม้นต์นะบางคนเห็นเม้นต์ว่าวันนี้หนูเศร้ามาหนูดูคลิปพี่แล้วหนูมีความสุขมากเลยมันเป็นคอมเมนต์ที่รู้สึกว่าเราอยากจะทำต่อเราทำอะไรให้กับสังคมต่อให้ไม่ได้มากแต่ว่ามันก็มีส่วนที่ช่วยอยู่ก็เลยไม่ได้อยากจะหยุดหน้าที่ตรงนี้ไป เพราะว่ายังมีอีกหลายๆคนที่รอติดตามเราอยู่อีกหลายๆคนที่ยัง รอเสียงหัวเราะจากผมอยู่ก็เลยหยุดไม่ได้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมัน คือเรื่องจริงอ่ะมันคือเรื่องจริงอ่ะที่ผมพูดมาผมหยุดไม่ได้หรอกงานแบบเนี้ยผมก็ปฏิญาณตนไปเลยว่าต่อให้กูเป็นโรคหัวใจนะต่อให้แม่งจะร้ายแรงอ่ะกูก็จะทำจนกว่ากูร่างกายไม่ไหวอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำจนกว่าจะตายไปข้างนึงอ่ะไม่ถึงก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกไม่ถึงขั้นอะไรขนาดนั้นหรอกก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าร่างกายเราจะ ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยว ทีนี้กลับไปที่สตูเดี๋ยวไปบอกที่สตูว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วพอเป็นอย่างนี้มาก็ ใครมาตัดหญ้าในโรงพยาบาล อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าผมไม่ไหวจริงๆถ้าวันหนึ่งผม ต้องหยุดจริงๆอยากดู react อยากรู้ความคิดเห็นคนในสตูว่า เขามีความคิดเห็นยังไงและเขาจะมี react ยังไงถ้าปื๊ดไม่อยู่สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปถามกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคน ได้อยากรู้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ไปเดี๋ยวไปกับสตูกันดีกว่า พี่ก่อน
อ้วน
พี่ก่อน
ว่ายังไงอ้วน
พี่ก่อ
เออกูได้ยินแล้วอีหยัง
น เอา
มีอะไร
ไม่ผมไปไอ้นี่มาอุ๊ย
มีอะไรอุ้ยวันนี้ไปไหนทั้งมาทั้งวันไม่เห็นหน้า
ไม่วันนี้ไม่สบาย
อ๋อเหรอ
เป็นหวัด
อุ้ยเหมือนกันเลย
ไออะไรอ่ะ
I love you ได้ไหมหรอแอม เออ มามีอะไรจ๊ะ
ไม่วันนี้ผมไปตรวจเลือดมาไม่ใช่วันนี้ไปตรวจเลือดมาหรอกไปตรวจเลือดมา3 วันที่แล้วแล้ววันนี้ไปฟังผล
อ่ะ แล้ว อ่าฮะ
หมอเขาบอกว่า
ว่า
ผมจะตายในอีก3
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
2
ไม่ใช่ละกวนตีนละ
<laughs> หยอกหยอก
อ่ะเป็นไรเขาว่าไง
ไม่ทำไมสีหน้าเมื่อกี้ทำไมดูดีใจอะไร
ไม่ได้ดีใจอะไรเลย
ก็คือการถ่ายลงการแบบไปเล่นให้แบบหายใจ
อ๋อโรคหัวใจอะนะ
อะไรอย่างเงี้ย มันจะส่งผลในอนาคต
ก็เล่นให้มันพอๆเฮ้ยจริงๆของฉันก็เคยเป็นเพราะว่าของแกเป็นโรคหัวใจใช่ปะ
อืม อ่า
ของฉันน่ะเป็นโรคความดันหมอเคยบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ายังเป็นความดันอยู่แล้วแต่ว่าเรายังถ่ายคลิปหนักๆอะไรอยู่เงี้ยแล้วเวลามันหายใจไม่ทันอะ
อ่ะ อ่า อ่า
โรคเขาเรียกว่าอะไรโรคหอบหืดจะกำเริบนี่ฉันยังมีอันนี้พ่นอยู่เลยฉันเตรียมไว้อยู่เลย
เออมันเสี่ยงนะ เหรอ
เออเผื่อไว้เวลาแบบมันหนักหน่วงจริงๆ
เออ
เออ
ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาถามอีกว่าถ้าสมมุติจริงๆนะอันนี้คือสมมุตินะ
อือฮึ อ่าฮะ
ในอนาคตถ้าผมเนี่ย
อืม
ไม่ไหวจริงๆเลยแบบร่างกายไม่ไหว
อือฮึ อืม
แบบโรคหัวใจแบบแม่งขั้นสุดแล้วอะ
แต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้ตายใช่ไหม
ไม่ได้ตายหมายถึงร่างกายไม่ไหวถ่ายไม่ไหวกับพวกพี่แล้ว
อ่าแต่ว่าแบบไม่ ทำงานแบบอย่างนี้ไม่ได้อ่า
จะต้องแบบกลับบ้านไปดูแลรักษาอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งนะผมไม่อยู่
อืมถาม แป๊บนึงนะมีแฟนปะมีแฟนใช่ไหม
ไม่มี
อ้าวไม่มีหรอ
ไม่มี
อ่ะถ้าเกิดสมมติมีแฟนคิดว่าแฟนจะดูแลปะ
แฟนจะดูแลไหมหรออุ๊ยตอบยากว่ะ
อืม แต่ฉันดูแลได้นะ
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
ถ้าผมไม่มีแฟนผมมีพี่เลยอะ
อ่ะกูเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มึงนอนตรงเนี้ยอ่ะ เออ
อันนั้นแหละถ้าผมแบบไม่อยู่แล้วอะไม่ได้ตายนะ
ไม่อยู่แล้วอุ้ยเสียใจนะสตูนี้ก็คือขาดสีสันเลยอะแล้วยิ่งแกเป็นคนที่แบบว่า
เออ เราอยู่กันมากี่ปีวะ
เอาจริงๆนะ mr.pued อะเป็นคนที่ทำ YouTube คนแรกๆเลย
ใช่
เออถ้าเกิดฉันทำต่อจากแกปะ
ใช่
เออ
แล้วก็พี่เมย์แล้วก็
เออที่เหลือก็ตามมาเออเนี่ยบุกเบิกคนแรก
เราอยู่กันกี่ปีวะ3 ปีวะ 3 ปี3 ปีกว่า
เออรู้สึกเสียใจนะ จริง ถ้าแกไม่อยู่ไม่มีใครให้แกล้งเลยอะ
ไม่มีใครแกล้งก็คืออยู่เพื่อจะอยู่ให้แกล้ง
เออ ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่แล้วแบบ
เอาแบบความรู้สึกจริงๆเลยอะถ้าแบบ
อุ้ย ชีวิตมันจะหดหู่มากเลยอะจากที่แบบว่าเดินเดินแบบนั่งข้างๆเนี่ยโอ้ยมีต้นลาเวนเดอร์ต้นปาล์มต้นซากุระพอ mr.pued ไปแม่งกลายเป็นต้นงิ้วต้นหนามเออมันจะแบบหดหู่
เออ
มันไม่มีเสียง mr.pued แล้วมันแปลกว่ะมันดี
มันดีอยู่ใช่ไหม <laughs>
มันก็เสียใจแหละแล้วแบบ
อ่า อ่า
เออเขาเรียกว่าอะไรความเฮฮามันหายไปถ้าเกิดสมมติว่าพอไปปุ๊บอ่ะสมมติว่าหลังกล้องเนี่ยปกติฉันนั่งทำงานนั่งดูหนังเนี่ยฉันก็จะหันไปหาแกแล้วก็ไปเขี่ยแขนเขี่ยอะไรอย่างเงี้ยไปชอบไปกวนแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออถ้าเป็นผมก็น่าจะรู้สึกแบบนั้นเนาะเพราะว่า
เออ เออ
ถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งไปอะไรเงี้ยเออ
ใช่ไหมเหมือนฉันแค่ฉันกลับโคราชวันเดียวอ่ะมีแต่คนถามหากลับมาตอนตี 3วันนั้นอ่ะพี่ก๊อตไปไหนทำไมสตูห้องนี้ไม่มีพี่ก๊อตอ้าว
เออ เออ
กูผิดแล้วเนี่ยกูไม่อยู่วันหนึ่ง
เอออันนี้ก็อยากรู้เฉยๆพี่ก๊อตอยากรู้ว่าเออถ้าแบบ
อ่า อืมอืมอืม
ว่าอนาคตข้างหน้าถ้าแบบว่า เป็นอะไรไปจริงๆอยากรู้ว่า แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ก็เสียใจแหละ
โอเคไปถามไอ้ต้าดีกว่าว่าครั้งที่แล้ว
เสียใจแหละ อย่าหายไปเลยนะอ้วน
เงยผมไม่ไปไหนหรอก
อย่าหายไปนะอ้วน
ผมจะอยู่นี่แหละผมจะตายที่นี่ <laughs> ไม่
<laughs>
เป็นหวัดอยู่
อะไรกูก็เป็นแล้วกูติดจากมึงนี่แหละ
เออ อ้าวเหรอใช่เหรอ
เออเออ
เดี๋ยวไปถามไอ้ต้าดีกว่าเพราะว่าครั้งที่แล้วแกล้งมัน
โอเค อุ้ยกูว่าด่ามึงยับแน่เลย
<laughs> ครั้งที่แล้วไปแกล้งมัน
ไปตายซะไอ้
อยากรู้ว่าเป็นจริงๆเป็นยังไงเออเดี๋ยวไปดูไอ้ต้า
<laughs> บอกอย่างเงี้ย
มันยังงงอยู่ผมถ่ายอะไร
อะไรของพี่เนี่ย
ฮะ
แป๊บนึง
ไม่ นี่โอ๊ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเป็นอะไรเนี่ย อ่ะไอ้เจ๊กไม่อยู่เหรอ
นี่คืออะไร ไม่อยู่ไปถ่ายคลิปปืน
วันนี้ไม่มีอะไรวันนี้อยากมาถามอะไรหน่อยโต๊ะไอ้เจ๊กใช่ไหมอันนี้ไม่พี่ไปไอ้นี่มา
ไม่พี่จะแกล้งอะไรในพวกใต้
ไม่ได้แกล้งมึงอย่ามาระแวงกู
หาไม่ใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งวันนี้ไม่ได้แกล้ง ไม่วันนี้พี่ไปไอ้นี่มา ฟังผลเลือดมาก็เลยมาอัปเดตให้คนดูไปคร่าวๆแล้วล่ะ
แล้วอัปเดตให้พี่กรณ์ฟังยัง
ให้พี่ก๊อตฟังแล้ว
เอาคือตามผมแล้ว
เมื่อกี้ไปหาพี่ก๊อตมา
ไม่ได้ไปเลย
ยัง ไม่แล้วทีนี้นึกขึ้นได้ว่าครั้งที่แล้วกูแกล้งมึงใช่ไหม
ครับผม
ครั้งที่แล้วแกล้งเป็นการแกล้งแต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าสมมติว่าอันนี้เข้าประเด็นเลยนะ
อ่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าพี่เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าพี่ไปเปิดไฟมันจะสว่างกว่านี้ไหม
ฮะนี่เลยใกล้เลยเนี่ยกูขี้เกียจเดินไป
หน้าตัวพี่เจ็กไป
ยังไม่ตายก็คือถ้าตาย หมายถึงถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่การแกล้งและอนาคตพี่แบบไม่อยู่จริงๆไม่ใช่ตายนะอาจจะแบบร่างกายไม่ไหวหรือทำงานที่นี่ไม่ไหวแล้วแบบพี่ไม่อยู่แล้วอ่ะอยากรู้ว่าจะรู้สึกไง
ครับผม อ่าฮะ อ่า ฮะ ผมในฐานะที่เป็นน้องชายสุดรักของพี่ผมจะดูแลคลิปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พี่เอง
ไอ้เหี้ยมึงเชื่อไหม
ฮะ
มึงพูดเหมือนพี่ก๊อตเลย
เอา
พี่ก๊อตก็พูดอย่างนี้พี่ก๊อตบอกว่ามึงมีแฟนไหมถ้ามึงมีแฟนนะกูเชื่อเลยแฟนมึงไม่ดูแลเดี๋ยวกูจะดูแลเองพี่ก๊อตพูดอย่างนี้
งั้นเดี๋ยวผมรับช่วงต่อดูแลแฟนพี่เอง
เอาไอเด็กเหี้ย เอาจริงๆเลยแล้วแบบว่าไม่มีพี่อยู่ในสตูแล้วอ่ะพี่อาจจะกลับไปที่บ้านที่จันทบุรีไปแบบรักษาตัวที่นู่นอ่ะ
ไม่มีหรอกผมเชื่อว่ายังไงเดี๋ยวพี่อู๋ต้องไปเยี่ยมพี่หรือทุกคนในสตูอาจจะแบบเดือนเดือนละครั้งอย่างเนี้ยไปเยี่ยมพี่กันหรือว่าไปที่นั่นก็ไป
จะลืมกูไหมถ้าแบบกูไม่อยู่นานๆเนี่ย
อ้าวแล้วพี่เป็นใคร
อ้าวอะไร ลืมไปซะแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
<laughs> ไม่ลืมแล้วผมอยากรู้ถ้าสมมติพี่เป็นอะไรไปจริงๆอ่ะพี่จะเปิดหน้าไหมหรือว่าไม่เปิดหน้าพี่ก็จะไปหายไปแบบทั้งใส่หน้ากากอย่างนี้เลย อันนี้คือผมอยากรู้จากพี่เนี่ย
กูก็ต้องเปิดหน้าสิไปถึงแบบก็ไม่ได้ทำตรงนี้แล้วก็เปิดหน้าก็ไม่ได้มีส่วนในตรงนี้แล้ว
หรือแบบอยากหายตัวแบบไม่มีใครรู้ว่าพี่คือใครแล้วอยู่ดีเขาหายตัวไปเลย
คือถ้าเป็นจริงๆนะก็บอก
หรือแบบหาตัว mr.pued สำรองยังมาเตรียมแทน
ไม่
ตัวแทนพี่
ไม่มีใครอ่ะมึงเชื่อไหมไม่มีใครแทนกูได้
เชื่อ เพราะไม่มีใครได้เท่าพี่ไม่มีใครสามารถแกล้งคนอื่น
ไม่มีใครดีได้เท่าพี่
อ๋อไม่มีใครสามารถดีได้เท่าพี่ไม่มีใครที่สามารถให้คนอื่นแกล้งได้แบบยับเยินแบบตัวสั่นแบบเป็นจะเป็นจะตายเลยทุกคนขำได้
กูควรภูมิใจไหม
<laughs>
ถ้าจะหายไปอ่ะก็อาจจะไม่หายไปเลยเพราะว่าเด็กๆบางคนมันบางคนติดตามเราอย่างเงี้ยถ้าเราหายไปมันก็เหมือนทิ้งเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเราไม่ร่างกายไม่ไหวเราทำต่อไม่ได้ก็ยุติบทบาทหน้าที่ตรงนี้ไปก็แค่นั้นเอง
อ่า อ่า อ่า
มึงเป็นไรอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าพี่แกล้งผมได้เชี่ยมาก
<laughs>
แค้นพี่แต่ว่าผมที่ผมแค้นกว่าคือมิสเตอร์แปะ
เออด่านะ
คอมเมนต์รันเต็มเลยอะ
เอ้ยกูไม่ได้บอกเขานะกูไม่ได้บอกเขานะว่าแบบให้เขาไปไต่แล้วเขาไต่มึงเองนะ
คอมเมนต์รันเลยนะ
ไม่รู้นะไปเคลียร์เขาเองนะ
พี่แป๊ะการแสดงดีหนึ่ง
เออ MVP แล้วนั่นแหละ
โลกประหลัดขิกทองตอนนั้นอ่ะที่พี่คนเขียน
<laughs> เออโอเค
<laughs> นั่นแหละ
เดี๋ยว
โอ้ผมเกลียดการถือกล้องพี่มากเลยถือไปถือมา
กูก็ยังดีกว่าไอ้บอสนะไอ้บอสอยู่อย่างงี้ไอ้บอสเนี่ยอยู่อย่างงี้มุมไอ้บอสมันอ่ะ
เออมีคน
มุมไอ้หนูอยู่อย่างงี้
<laughs>
แต่ละคนจะมีคนละมุมนะ
แล้วผมอ่ะ
อ่ะของมึง ของมึงยังอยู่อย่างงี้ไอ้คนดูกูด้วยว่าขี่รถไฟเหาะดู
คนที่พี่ควรถามอยู่3 คนไอ้สองถามยังสุดที่รักพี่
ไอ้สอง ไม่ถามยังไม่ถามมันไม่อยู่
ทำไมมันอยู่นั่งหลังพี่พี่ไม่ถามอ่ะ
ไม่
กลางคืนก็จุกจิกจุกจิกคุยให้ขนมกันกลางคืนเหรอ
มึงบ้าเหรอมึงเอาเดี๋ยวคนดูเขาเข้าใจผิดมึงนี่ก็
<laughs> คนที่พี่ควร
กูไม่ถามมึงแหละ
<laughs> โอ้ยน้ำมูกมามี
เดี๋ยวไอ้เจ๊ กมาไปเรียกกูเลยนะกูอยากฟัง
ใครหายยัง
ยังเหลือหวัดอยู่นิดหน่อย
แล้วไอ้สองเป็นคนเป็นไข้ไหม
ฮะ
ไข้ที่ชนไอ้สอง
คนที่ใช่ ไปดีกว่าไอ้เหี้ย ติดเตลได้พวกเนี้ย
อะไร
คือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือพี่เมย์ห้ามบอกพี่อยู่นะ
ห้ามบอกอูด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
คือจะบอกพี่เมย์ดีไหมวะ
อ๋อมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องบอกไหมอัดเสียงก่อน
คือเอ้ยอย่าอัดเสียง ปวดขี้เหรอพี่เมย์
เอาดี
เดือนอะไรไม่ได้มีอะไรก็คือวันนี้ผมไปไอ้นี่ตรวจเลือดมาแล้วฟังผลเลือดมาเมื่อกี้ก็ถามไอ้ต้าถามพี่ก๊อตมาแล้ว
ๆอ่า
แล้วทีนี้หมอเขาบอกว่า ใช้การหายใจเยอะใช้แบบแรงเยอะอะไรอย่างเงี้ย หมอก็บอกว่ากลัวส่งผลในอนาคตตอนเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพอบอกว่าอะไรนะใช้การหายใจเยอะแล้วงานอื่นมันไม่ใช่หรอ
ไม่ถึงแบบว่าอย่างเราวิ่งอะไรเงี้ยมันแบบทำให้แบบเราหายใจแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลือดสูบฉีด
หมอก็บอกว่า อะไรนะ
เลือดสูบฉีด
เลือดสูบฉีด <laughs> นั่นแหละก็เลยมีในหัวคือปิ๊งขึ้นมาอยากรู้ว่าคนในสตูเนี่ยก็เลยอยากจะมาเดินถามว่าถ้าสมมติในอนาคตจริงๆเนี่ยถ้าเกิดแบบร่างกายผมไม่ไหวแล้วแบบต้องยุติการทำงานที่นี่แล้วแบบจะต้องแบบไปรักษาอยู่ที่บ้านเกิดหรืออะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งถ้าแบบผมไม่อยู่เนี่ยอยากรู้ว่าแบบพี่เมย์จะคิดยังไง
อ่ะ อ๋อถ้าไม่อยู่ถ้าปืนไม่อยู่
ไม่ใช่ตายไม่ใช่ตายนะ
เดี๋ยวไปรักษาตัว
ไปถึง ไปรักษาตัวคือแบบไม่ไหวแล้วแบบทำงานตรงนี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อุ้ยแต่อันนี้เรื่องใหญ่นะ มาบอกพี่มันก็ไม่ได้อะไรต้องไปบอกอู่ไหม
ไม่อยากรู้ว่าพี่เมย์จะมีแบบ
ก็ดีเลย
ดีเลยอะอะไรอะ
<laughs> ไม่จะบอกว่าอยู่กับปื๊ดอ่ะกี่ปีแล้วนะที่อยู่ด้วยกัน
โอ้3 ปีกว่าๆป่ะ4 ปีป่ะ
คือนานมากตั้งแต่ฝึกงานใช่ไหม
ฝึกงาน
เออจนมาแบบ3 ปีแล้วอ่ะ
พี่เมย์ยังไม่มีช่องแล้วก็แบบมีช่องมา
เออ ใช่ จนมีช่องมาก็ใช้เวลานานก็เหมือนผูกพันไปแล้วอะถ้าไม่มีอันนี้เป็นแบบว่าหัวโจกแบบเรื่องการพูดแล้วก็เสียงหัวเราะอะคือเป็นเอกลักษณ์มาก ถ้าไม่มีก็คงแบบ ก่อยๆไหมเอ้ยมันไม่ได้อะมันเหมือนขาดสีสันเหมือนกินน้ำก็ต้องใส่น้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือน
มันก็ต้องมี
เออมันพูดทุกคนเลยพูดแบบอะไรเชิงอย่างเงี้ยทุกคนมันแบบขาดใครคนใดคนหนึ่งไปมันก็
เออ ไม่กลมกล่อม
ขาดพี่ก๊อตไปมันก็ไม่นั่นขาดไอ้บ่อสไปขาดพี่เมย์ไปขาดอะไรไปมันก็แบบว่ามันก็มีความรู้สึกอย่างเงี้ย
ใช เออ ใช่เพราะว่าอยู่ด้วยกันนานมันก็จะมีหลาย moment ไง
อืม
มันก็มีความทรงจำไงแล้วก็มีแบบเรื่องราวต่างๆเงี้ยถ้าหายไปก็แปลกๆช่วงแรกๆก็อาจจะแบบเศร้าๆอะไรนิดนึงอ่ะแต่หลังๆก็เออต้องปล่อยมัน
อืม <laughs> ลืมเลยหลังๆช่างแม่งมันลืมไปแล้ว
<laughs> ไม่ก็บอกเอ้ยก็คงถามถ่ายว่าเออเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะถ้าไม่บอกอู๋ก็ไม่ได้นะเนี่ย
อ่า อืม ครับ ใช่ใช่เดี๋ยวไปถามพี่อู๋ด้วยอันนี้เดี๋ยวไปถามพี่อู๋แต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้คือสมมุตินะเนี่ย
เออ เออ อ้าว
ไม่
<laughs> ว่าเรื่องจริง
ไม่อันนี้คือแบบสมมุติว่าอนาคตถ้าแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆอยากรู้ว่ามีความคิดยังไงเฉย
อ๋อ โอเค ก็ เออก็อย่างที่บอกนั่นแหละก็อย่างนั้นแหละ
แต่ว่าก็จะทำงานจนกว่าแบบร่างกายไม่ไหวจริงๆอ่ะเพราะว่าหมอสั่งลดนะแต่ผมไม่ลด
เออ รถอะไรอ่ะ
ลดขยะไม่ใช่ <laughs> ลดไอ้
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ติดคนตีนไงติดตลกไงก็คือลดการใช้
เออ
energy ลงหน่อยลดการอะไรลงหน่อย
อ๋ออยู่นิ่งๆบ้าง
อยู่นิ่งๆบ้างนั่นแหละแต่ว่างานเราไม่อยู่นิ่งๆไม่ได้ไง
อ๋อ เออ
งานเรามันก็ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นคนจะดูเหรอไม่งั้นคนจะแบบไอ้นี่เหรอใช่เดี๋ยวไปถามพี่อู๋ด้วยว่าพี่อู๋มีความคิดเห็นยังไง
ใช่ ได้ คนนี้แหละมีข้อคิดวิเคราะห์อย่างดี
นี่เลยคนนี้ ที่ผมเป็นทุกวันนี้ได้เพราะคนนี้จริงๆ
เออ ไปปรึกษาพ่อมึง
ได้ อันนี้ลูกนะลูกจ้าง <laughs> ลูกน้องเขา โอเคพี่เมย์ขอบคุณครับ
ครับ
ไปแล้ว พี่อู๋ผมไปไอ้นี่มาไปตรวจเลือดมาแล้วก็อัปเดตโรคหัวใจไปฟังผลมาวันนี้
อ่าฮะ
หมอเขาบอกว่า
คำถามคือ
หัวใจผมเนี่ย ไม่ไหวจริงๆและแบบทำหน้าที่ตรงนี้ไม่จริงต้องยุติบทบาทตรงเนี้ยอยากจะถามความคิดเห็นพี่อู๋ว่าพี่อู๋มีความคิดเห็นยังไง
เอาคุณตีหรือสาระเนี่ย
คุณตินก็ได้สาระแต่ว่าอยากสาระมากกว่า อยากรู้ความคิดเห็นจริงๆไงอยากรู้ว่าแบบคนในสตูเขาจะ
ถามมากี่คนละ
รู้สึกยังไงถ้าพี่เมย์ต้าพี่ก๊อตแล้วก็มีพี่เนี่ย
คือบริบทของการเป็นยูทูบเบอร์อ่ะมันเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ชีวิตส่วนตัวมันคือส่วนหนึ่งถ้าสมมุติว่าทำยูทูบเบอร์ไม่ไหวเพราะเรื่องสุขภาพอ่ะไม่มีใครในที่นี้ไป บังคับสิทธิของแต่ละคนของแก๊ง hi-end ได้มันเป็นการตัดสินใจส่วนบุคคลมันเป็นเรื่องของสุขภาพเราไม่สามารถกำหนดได้แต่ถามว่ายุติได้ไหมทุกคนสามารถยุติได้หมดเลยสมมุติว่าพี่เมย์หนูปื๊ดแปะใครก็ตามที่ใจไม่อยากจะทำแล้ว
อือฮึ
สุดท้ายแล้ว แต่ละคนจะมีเหตุและผลต่างกันอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพอาจจะเป็นเรื่อง inner ที่มันไม่ได้เลยมันปลอมแล้วเหตุผลอะไรที่พี่จะต้องไปบังคับให้คนคนหนึ่งที่ไม่พร้อมที่จะทำในเมื่อผลปลายทางถ้าเกิดสมมติว่าคุณมาบอกว่าผมไม่ไหวแล้วแล้วผมบอกว่าเอ้ยทำทำไปก่อนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแต่พอไปถึงเวลาจริงคุณเหนื่อยคุณไม่ไหวหรือว่า inner คุณแบบปลอมมากเอ้ยทุกคนแบบแม่งตลกโปกฮาแต่มองไปที่คนหนึ่งที่มัน inner มันไม่พร้อมแล้วมันแบบ เป็นเหมือนอะไรไม่รู้มันมีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องพาคนที่ไม่พร้อมไปในเส้นทางยูทูบเบอร์หรือบริบทกว้างๆคือ creator ที่มอบความสุขหรือว่าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ
อืม
บนในโลกออนไลน์มันไม่มีเหตุผลเลยอ่ะเพราะงั้นถ้าเกิดการที่คุณจะหยุดในบริบทของยูทูบเบอร์หยุดสิไม่มีใครผมนะเป็นผู้นำอ่ะถ้าคุณเป็นผู้นำอ่ะคุณต้องการหา creator หรือแก๊ง hi-end ที่ real จริงสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพจากความเป็นมนุษย์จริงๆอยู่ด้วยกันจริงๆแบบจริงๆหรือคุณต้องการผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยแบบเนี่ย ที่เพิ่งทำที่มาพยายาม entertain หรือฝืนน่ะถ้าคุณเป็นผู้นำจริงๆคุณต้องการคนแบบไหนผมต้องการคนที่มีความสุขจริงๆชอบ create เป็น creator จริงๆมีความเป็นคนจริงๆไม่ฝืนเพราะงั้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมอ่ะจะไปบังคับให้ปื๊ดทำต่อถ้าปื๊ดไม่ไหวใช่ไหม
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มีคำถามไหม
แล้วผมอยากรู้ตรงนี้แล้วถ้าสมมติว่าตัดเรื่องงานออกถ้าสมมติว่าอย่าง จะพูดว่าไงอ่ะถูกวะ
ให้คิดคำถามก่อน แต่อธิบายให้ฟังคิดคำถามไว้ก่อนนะอธิบายให้ฟังคือมันถามว่ามันเป็น part ทำงานไหมมันคือใช่มันคือ creator ไว้งานของเราคือมอบความสุขแล้วแต่การที่จะมอบความสุขไปให้คนดูได้กูถามตรงเลยถ้าเกิดมึงไม่มีความสุขมึงจะมอบยังไงมันเป็นไปไม่ได้นั่นแสดงว่าทุกช่องทุกคลิปที่แบบผมทำไปอ่ะ90%อ่ะคือผมอ่ะมีความสุขในการที่จะทำสิ่งนั้นคนดูมันเลยรับรู้ว่ามันเป็นตัวเองได้ 100% เลยอ่ะมันเลยมองว่าถ้าเกิดเรามองเรื่อง part ทำงาน part ทำงานมันคือเรื่องชีวิตส่วนตัว inner ส่วนตัวด้วยถ้าเกิดอยู่ที่นี่ทุกคนไม่มีความสุขในการที่จะแบบไปผจญภัยด้วยกันในป่าทุกคนแม่งไม่ชอบนิสัยกันเช่นปื๊ดแม่งไม่ชอบหน้าไอ้บอสบอสแม่งไม่ชอบหน้า แม่งไม่ชอบหน้าไอ้แปะไปผจญภัยจริงๆอ่ะ inner ความจริงมันจะมีไหมมันไม่มีมันแสดงว่าอะไรในชีวิตประจำวันก็ต้องมีความสุขในการอยู่ร่วมกันก่อน
อืม
inner ในการชอบ create สิ่งใหม่ๆในการอยากเจออะไรใหม่ๆในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันก็ต้องชอบสิ่งนั้นก่อนมันถึงจะทำได้มันไม่ใช่แบบว่าเดินมาบอกว่าเอ้ยอยากทำ YouTube ไหมแล้วจำกัดความของคำว่า YouTube แม่งคืออะไรเชื่อมีเป็นพันๆหมื่นๆเหตุผลที่จะทำให้มันออกมาดีมันเลยอันนั้นมันแค่หัวข้อปีกย่อยมันเลยอีกเยอะมากอันนี้อธิบายให้คนดูฟังแต่คำถามของปื้ดคืออะไรต่อมา
คำถามของผมก็คือความรู้สึกพี่อู๋อะถ้าสมมติว่าผมไม่อยู่พี่อู๋มีความรู้สึกยังไงถ้าแบบไม่เกี่ยวกับองค์กรแบบความรู้สึกพี่อู๋จริง
กูรู้ละจุดมุ่งหมายของปื๊ดเนี่ยเขาอยากจะได้ซีนที่เขาบอกความรู้สึกจริงๆของแต่ละคนว่าถ้าเกิดไม่มีปื๊ดเนี่ยเป็นยังไงในมุมของผมเนี่ยผมมองว่าทุกคนอ่ะที่เข้ามาในองค์กรอ่ะผมอ่ะมีความแต่ก่อนผมเรียนรู้จากคาดหวังผมคาดหวังให้ทุกคนเก่งผมคาดหวังให้ปื๊ดไม่ต้องเก่งผมคาดหวังให้เมจิต้องเก่งผมคาดหวังให้พี่ก๊อตบอสต้องเก่งเป็นคนดีแต่สุดท้ายผมผิดหวังสุดท้ายผมจะผิดหวังและผมจะเสียใจคนเดียวเพราะแม้ว่าเราหวังดีให้ตายแค่ไหนนะแม้แล้วผมเดินไปบอกไอ้ปื๊ดไอ้เอ้ยมึงไม่ทำอย่างเงี้ยมึงไปไกลส้นตีนเลยนะมึงทำอย่างเงี้ยคำพูดมันอาจจะไม่ดีและคนส่วนใหญ่จะโฟกัสที่คำพูดแต่ไม่มองที่เจตนาคนที่ด่ามึงนะคือคนที่เชื่อมั่นในว่ามึงจะทำได้แต่มึงไม่รู้ว่าเขาเชื่อมั่นในตัวมึงคนที่เขาด่าอยู่คือคนที่เขาหวังดีแต่มึงมองว่าเขาเกลียดมึงคนเราจะเป็นแบบนี้เลยเพราะงั้นคาดหวังเท่ากับไร้ค่าสิ่งที่ผมเรียนรู้คือสิ่งที่ผมทำแม่งไร้ค่าแม้มันเป็นอะไรที่แม่งโคตรวิเศษเลยแต่สุดท้ายมันจะวนกลับมาที่คนส่วนใหญ่แม่งหนีหายจากไปเพราะมันมองสิ่งที่ผมทำแม่งไร้ค่าผมเลยเปลี่ยนจากคำว่าคาดหวังเป็นหวังดีหลังจากนี้และ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นานและผมเนี่ยมองว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาคำว่าสำเร็จของแต่ละคนน่ะมันจะมีค่าจริงๆนะถ้าเกิดความเป็นมนุษย์จริงๆก็ต่อเมื่อมึงสำเร็จแล้วมึงอยู่กับคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนในทีม YouTube เบื้องหลังก็ตามอะถ้าเขาเห็นความลำบากของตัวปื๊ดเองแม้เขาไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียด้วยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนที่ปื๊ดสำเร็จอะหันไปปุ๊บเห็นหน้าไอ้บอสเห็นหน้าพี่เห็นหน้าทุกคนอะ ไอ้นั่นน่ะมีค่าเพราะงั้นถ้ามองมุมพี่ว่าถ้าเกิดปื๊ดเนี่ยสำคัญไหมสำคัญเพราะปื๊ดคือคนหนึ่งที่รู้ว่าอะไรคือความลำบากรู้ว่าอะไรคืออุปสรรคของพี่และทุกคนที่อยู่ที่นี่เพราะงั้นเวลาที่มันสำเร็จและมีความสุขร่วมกันมันเลยมีค่ามากกว่าเงินมากกว่าชื่อเสียงพอพี่โฟกัสในจุดนั้นเงินกูหาได้ชื่อเสียงกูอยู่จนชินกับมันมากแล้วอะสิ่งที่สำคัญจริงๆพี่ตกผลึกมาแล้วคือความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันถ้าคนที่มันเห็นค่าในการอยู่ร่วมกันจริงๆนะมันจะมีค่ามันจะมีความสุขแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำได้แค่หวังดีอย่างน้อยผมก็หวังดีกับปืนว่าเนี่ยเหมือนที่สอนแบบเนี้ยหลังกล้องก็สอนแบบนี้เป๊ะๆเลยก็หวังดีให้สุดท้ายแล้วคนคิดได้ดีใจด้วยดีใจที่เจอความสุขของตัวเองดีใจที่ได้อยู่ร่วมกันดีใจที่สำเร็จไปพร้อมกันแต่ถ้าเกิดมองว่ามันไร้ค่าก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้คาดหวังหวังดีให้แล้วก็โชคดีแล้วกันถ้าเกิดบางคนไปก็ถ้าเกิดเขาจำที่สอนได้ก็ดีถ้าเกิดเขาเจอสิ่งที่ดีก็ดีแต่ถ้าเกิดเขาเจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วคนเรามันอาจจะเอะคิดว่าตอนนั้นกูน่าจะตั้งใจกว่านี้อันนั้นมันก็แล้วแต่โชคชะตาทางเลือกคนเรามันต้องเลือกอะเลือกแกะดำก็ต้องเป็นแกะดำเป็นแกะขาวไม่ได้คำตอบสรุปให้ก็ได้ถ้าเกิดอยากให้เข้าใจง่ายๆแบบไม่มีนัยยะคือทุกคนสำคัญมากน้อยต่างกันตามบริบทแต่มากในแต่ละเส้นทางต่างกันปื๊ดเป็นคนที่เก่งพูดตลกตบมุกดีมันมีน้อยคนมากในแก๊ง hi-end ที่พูดเก่งๆมีปื๊ดมีใครอีกมันพูดได้มันนับหัวได้เลยอะถ้าเกิดเรื่องความสามารถแต่เรื่องความผูกพันในแต่ละคนแม้แต่ตัวเองพี่ก็ไม่อยากให้หายไปไม่งั้นจะได้กลับมาเหรอ ไม่มีทางได้กลับมาเลยถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ไม่เห็นค่าของการอยู่ร่วมกันทำไมต้อง ไม่ได้เก่ง ไม่ได้ให้อะไรพี่เลยมีแต่เกาะพวกเราเลยล่ะทวงเลยอะลำบากด้วยแต่สิ่งที่ได้คือที่คนได้เรียนรู้คือความสุขในการช่วยเหลือกันแบกกันไปเพราะว่าตอนที่มันสำเร็จอะมันจะมีความสุขกับการที่โฟกัสแต่ชื่อเสียงเงินทองแล้วทิ้งคนไว้ด้านหลังมันคือตรรกะความคิดและการมันเป็นจริตของแต่ละคนอันนี้คือโชคดีที่ทุกคนอะโชคดีที่จริตพี่เป็นแบบนี้ทุกคนเลยได้คำสอนเพราะตั้งแต่กูเกิดมากูบอกตรงว่ากูโชคร้ายกูไม่เคยได้คำสอนจากใครเลยแม้แต่พ่อแม่กูเองอะ ก็ไม่ขนาดนี้คมเนี่ยมึงคมสัตว์
ผมเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าพอดแคสต์ไอ้เหี้ย
เอ้ย ทำไม ทำไมรู้สึกว่าชอบมานั่งฟังพี่อู๋พูดอะไรเงี้ยเวลาพี่อู๋แบบนั่งสอนใครอย่างเงี้ยแม่งเออมัน
มัน มันคือมันคือเจตนารมณ์ของการทำให้ พวกเราทุกคนเห็นไปในทิศทางเส้นทางเดียวกันแบบชัดเจนเพราะว่าคนเราจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันและจะมีอะไรที่มันเป็นสีเทาๆแต่ละคนแบบจิตที่มันเหี้ยๆต่างกันต่างคนต่างเหี้ยในแต่ละทางแต่สุดท้ายแล้วพอฟังพี่ปุ๊บทุกคนจะอยู่ในเส้นทางเดียวกันและชัดเจน
อืม อืม
คนเรามันจะมีการปักหมุดจุดหมายถ้าเกิดไม่มีอะไรที่มันชัดเจนคนเรามันไม่รู้จะโฟกัสไปทางไหนแต่ตอนนี้พอพูดปุ๊บอย่างน้อยปื๊ดเห็นเส้นทางที่พี่พูดชัดเจนมันจะมีคำตอบเลยว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเข้าใจหรือไม่เข้าใจชอบหรือไม่ชอบถ้าเกิดปื๊ดบอกว่าชอบแบบตะกี้แสดงว่าจริตแม่งตรงกันไปกันต่อวันที่สำเร็จชูมือพร้อมกันถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เห็นด้วยมองว่าชีวิตกูเดี๋ยวกูก็มีครอบครัวมีลูกกูต้องทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวไม่อินก็ไม่ผิดสุดท้ายกูได้หวังดีแล้วก็แค่ไร้ค่ากับคนนั้นแต่มันจะมีค่ากับถ้าปืนเห็นค่ามันก็มีค่ากับปืนเนี่ยมาร้อยอาจจะเห็นค่า10แต่มันก็ปกติของโลก เรา มันเป็นคนหลายแบบ
โอเค คลิปนี้เหมือนคลิปมาลาออกเลยตอนเดินเข้ามาเหมือนว่ามาลาออกเดี๋ยวอธิบายคนดูก่อนว่าไม่ได้ มันลาออกนะไม่ถึงว่าสมมุติเฉยๆว่าแบบอนาคตแต่ว่าจริงๆแล้วก็
ไม่
ยังเคยบอกคนดูแล้ว
จุดประสงค์ของปืนมันแค่ต้องการให้
ไม่ใช่อยากรู้เฉย
ใช่จุดประสงค์ของปืนมันคือต้องการรู้ว่าถ้าเกิดปืนไม่อยู่คนแต่ละคนรู้สึกยังไง
ๆเออเออเอออยากรู้ตรงนั้น
ใช่
เออก็เลยอยากจะมาถามพี่เมย์ไปแล้วหนูม่วงก็ไม่อยู่ไปถ่ายงานที่จริงอยากจะรู้ทุกคนเลยนะแต่ว่าเขาไม่อยู่กันก็เดี๋ยวไป
ไม่ มันไม่ดี ทุกอย่างมันไม่ดีคืออย่างนี้ยูทูบเบอร์อ่ะอย่าพูดแต่ยูทูบเบอร์เลยยูทูบเบอร์ถ้าเกิดพี่สร้างองค์กรมานะอยู่กันแบบเพื่อนพี่น้องครอบครัวพี่แม่เป็นเพื่อนพี่น้อง CEO พ่อแม่กูเป็นคนเดียวอ่ะกูแบบ 10 in 1 อ่ะ
อืม
แต่ประเด็นคือต้องเข้าใจบริบทหลายๆอย่างไอ้เหี้ยพูดไป100 ชั่วโมงก็ไม่เข้าใจเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะถึงปืนต้องการที่จะรู้ว่าใครคิดยังไงคนอื่นมันพูดได้ไม่ลึกเท่าพี่พี่บอกได้เลยถามได้เลยเนี่ยแต่ละคนจะรู้สึกยังไงอ่ะพี่แม่งเข้าใจแต่ละคนทะลุปลุกโป่งมากกว่าตัวพวกมันอีก แต่คำตอบชัดๆเลยนะหมดเนี่ยหรือว่าคนในโลกเนี้ยไม่มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มไหนหรอกที่อยากเสียเพื่อนคนหนึ่งออกไปจากกลุ่มถ้าเกิดมันไม่ทำเหี้ยจริงๆเลยอ่ะจนน่ารำคาญอ่ะไม่มีทางยังไม่ได้ให้ผลประโยชน์อะไรเลยอ่ะแต่เขาก็ไม่มีใครอยากไปหรอกปื๊ดเองก็ไม่อยากเสียไป คือแต่ละคนอ่ะเออนะโดยเฉพาะปื้มกับไม่อยากเสียกันและกันเพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์เว้ย
ไปเน้นคนอื่นบ้างอะไร
ไม่พี่ยกตัวอย่างเพราะเราอยู่กันห้องกันแค่สองคน
ก็
ก็ไม่อยากเสียปื๊ดไปปื๊ด ก็ไม่อยากเสียไป
ขอจบสวยๆหน่อยไม่เอาอันนี้ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของความรู้สึก
ก็มันก็ทุกคนนั่นแหละก็ไม่ได้อยากเสียใครไปสักคนนึงอ่ะ
โดยเฉพาะ
จบสวยๆให้หน่อยไม่เอาจบแบบนี้จบแบบ
สวยๆเลยนะ จบสวยๆในสายตาปืนก็คงมีแค่นี้แหละ
ไปดีกว่า ก็ไม่ใช่ โอเค บทสรุปวันนี้ชื่นใจ ชื่นใจ ที่ได้ฟังอะไรแบบนี้ เลือกไม่ผิดจริงๆนะตามเสื้อเลย เกิดในยุค hi-end ไม่เคยรู้สึกเสียใจสักครั้งเลยที่ได้มาอยู่ที่นี่ไม่เคยผิดหวังดีใจด้วยซ้ำถ้าย้อนกลับไปได้สัก10 รอบ100 รอบก็ยังเลือกที่นี่อยู่ทุกคนควรภูมิใจที่ได้เกิดในยุค hi-end เยโด นี่ โคตรตึงขายเสื้อไปด้วย <laughs> ขายเสื้อไปด้วยโอเคเป็นไงไอ้สอง ฟังแล้วรู้สึกเป็นไง
ก็อย่างที่พี่อู๋พูดนั่นแหละมันไม่มีใครอยากให้แบบเพื่อนสักคนในกลุ่มมันหายไปอ่ะ
ถามเลยดีกว่าเอาสั้นๆเลยเพราะว่าจะจบแล้วเอาสั้นๆเลย ถามเลยดีกว่าว่าถ้าวันหนึ่งพี่ออกไปเนี่ยมีความรู้สึกไง
อุ้ยมันก็จะเหมือนขาดรสชาติอะไรไปสักอย่างหนึ่งไงมันก็จะแบบ
เสียใจไหม
เสียใจ
เสียใจ ไอ้นี่เดี๋ยวนี้สตูดิโอมันติดแซวติดอะไรตั้งแต่พี่อู๋แล้ว
ตัวชงทำไมมันมีแต่คนชงวะ
โอเคมานั่นแหละทุกคนไปโรคหัวใจกูยังอยู่ ไอ้ที่นี่มันก็ตีน
ตอนนี้คุณสามารถสั่งซื้อเข็มกลัดนี้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยในราคาเพียงแค่390 บาทเท่านั้น และนี่ก็เพื่อทุนในการสร้างโรงเรียน Hi-End High School ในฝันของพวกเรา สั่งเลย